ตะปืด โอ้โชเฟอร์รถสีเขียว นี่ฮะอู้ชอบมากข้างหลัง มันดูสวยงามนะดูข้างหลังนะดูสวยงามมากเลย ชอบมาก หน่วยใหญ่ๆอย่างนี้ชอบจริงๆนะครับ เหยียบแต่คาร์ดนะจื้อจื้ออยู่ชื่อจึง เออเออโอ้คิกคุกคิกคุกคิกคุก น่าจะเป็นกระแสไฟ แอดมิน สวัสดีครับ ครับผม ครับ เตรียมเตรียมความพร้อม เตรียมความพร้อมแล้ว ให้เขาเตรียมความพร้อมนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมข้างหน้า เออนี่ฮะมาข้างหน้านันทวันภาพยนตร์นะยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง นะครับ รถหน่วยรถสีเขียวสวยงามตามท้องเรื่อง นะครับ บริเวณกว้างขวางนะฮะนี่ โอ้ใหญ่โออา อืม โอ้ ย้อนแสงย้อนแสงอีกแล้ว ไม่ค่อยชัดเลยย้อนแสงเนี่ย เนี่ยชมซุปเปอร์บิ๊กนันทวันภาพยนตร์บีเก้าห้า โอ้ยังสวยสดยังสวยเหมือนเดิมนะเนี่ยลองเสียงกรุกกรุก โอ้ มาตรฐานนะครับผม มาตรฐานของหน่วยนะฮะ หนังกลางแปลงอีสานใต้นะ เอฟซีมาแล้ว เอฟ ซี จะมาแล้ว โอ้พื้นที่กว้างนะครับข้างหน้า สายนักดินกันจะเต็มนี่แหละ โอ้ มันจริงๆ นับช่องเอานะครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าสิบหก สิบหกสิบเจ็ดเสาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกสิบเจ็ดเสาจอยี่สิบหกเมตรยาวนะครับ สิบหกส่วนเก้า นะฮะ หรือยี่สิบนะ ในใจนะครับแล้วแต่นะครับ คนจะนับ <laughs>